องค์แม่บายสี นี้เป็นพยานให้ชาวประชา แม่ ผู้มีบุญญา และบารมีอันสูงส่ง เชิญองค์แม่เจ้า ให้มา
อีออนนะ
ตั้งใจ บายสีเพื่อขอบุญและบารมี ขอเรื่องดีๆให้มี สุขด้วย ผู้ใดสวยซ้ำน้ำบายสีพืชฝือทุกทีวีดังใจให้บันเทิงมีคนทั่ว ธานี ให้มี สุขแ
ด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์แม่บายศรี ให้ลูกมีความสุขเกษมสันต์ ร่ำรวยทรัพย์มีเงินทองชั่วนิรันดร์ตราบชีวันให้ปกป้องคุ้มครองเอ่ย
สวัสดีครับ
ต่อนะคะ ศูนย์หกสองเก้าศูนย์ห้าหกห้าสองสี่หรือเฟซบุ๊กเป้ปาชดาค่ะ
ค่ะ สวยนะคะน้องเฟย์สวยไปตามเอ่อทางบวงสรวงส่วนมากจะเห็นน้องเฟย์นะคะเนาะ
น้องเป้บ่ได้ฝันบ่ครับ
กับฝันกับบ่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขจ้ะบ่บ่ค่อยฝันเกี่ยวกับเลขแต่ว่าเขาซื้อก็คือ
ครับ
คือ
ก็ก็ถืออยู่จ้ะก็
คือจะงวดแล้ว
เมื่อว่าหันก็ถืออ่าหนึ่งหาจ้ะไปร่ำอยู่หลวงปู่ศิลาได้ลอตเตอรี่มาอ่าหนึ่งห้าสามก็เลยเอาสามตัวท้ายมาตัดเลขยี่สิบสามกับสิบห้าจ้ะ
แสดงว่าเป็นคนมีโชค
แต่ว่าฝันนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยฝันค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ฝันแต่ว่าถ้าถ้าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยจะเอาสามตัวท้ายมาซื้อมาตัดเล่น ก็ถูกบ้างอยู่ค่ะ
งวดนี้แหละน้องเป้คะ
ครับ
งวดนี้หนูหนูหนูจะตามทะเบียนรถหนูทุกงวดเลยคือเจ็ดสองสองห้าหนูจะตามสองห้าสองเจ็ดสองสองเจ็ดห้าก็ออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะก็เหลือแต่สองเจ็ดกับสองห้า
สองเจ็ดกับสองห้าใช่ไหมคะงวด
ค่ะหนูจะตามตลอดเลยทะเบียนรถตัวเอง
น้องเป้อายุเท่าไหร่ครับ
เป็นอายุสามสิบแปดจ้ะ
สามสิบแปดโอ้ยเดี๋ยวไปยี่สิบห้า
สามสิบแปดปี สามสิบแปดปีแต่ร่ำมาได้ประมาณสองสามปีแล้วจ้ะ
ครับ ครับ
ร่ำบวงสรวง
ใครอยากติดต่องานร่างกับตามเบอร์โทรนะคะพี่น้องคะ
โอ้อยากโชคดีเด้จะไปบวงสรวงอยู่บ้าน
จ้ะก็รับรับร่ำบวงสรวงนะคะ
ครับ
ศูนย์หกสองเก้าศูนย์ห้าหกห้าสองสี่ค่ะหรือเฟซบุ๊กเป้ฟ้าชดาค่ะ
ไป
ก็ได้อยากมาติดต่อน้องเต้ไปล่ำกับติดต่อได้เนาะครับนอกตามเบอร์โทร
จ้า เป้จะ จ้าเป้จะตามทะเบียนรถเจ้าของเจ็ดสองสองห้าก็คือเจ็ดหายออกไปแล้วเหลือสองห้ากับสองเจ็ดจะตามทุกงวดจ้ะ
สองห้ากับสองเจ็ดใช่ไหมว่านี้
ค่ะเหลือสองห้ากับสองเจ็ดค่ะ
ค่ะ
อะไรนะแม่
สองเจ็ดพี่น้องเลย
เอาเหรอ
ขอเบอร์ขอเบอร์ใหม่นะคะน้องเป้ค่ะ
ศูนย์หกสองค่ะ
ศูนย์หกสองค่ะ
เก้าศูนย์ห้า
คุณแม่ก็จับปิงปองในสองเจ็ด
เก้าศูนย์ห้ามีจ้าว่า
หกห้าสองสี่ค่ะ
หกห้าสอง
ครับ
ค่ะแล้วก็แม่ท็อปเมื่อเช้าจับปิงปองได้สองเจ็ด
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แม่คะ
ตรงกับตัวเลขน้องเต้เลยเนาะครับเนาะ
ก็ตรงตรงค่ะ
สองเจ็ดกับสองอะไรนะครับ
สองเจ็ดกับสองห้าค่ะ
สองเจ็ดกับสองห้า
เจ็ดห้าออกไปแล้ว
ครับ
ทะเบียนรถหนูเจ็ดสองสองห้า หนูก็จับสลับหน้าสลับหลังค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าเลขทูปจะตรงกันหรือเปล่านะคะ
ค่ะ โชคดีนะคะทุกๆคนค่ะช่องเจ๊ตังสวัสดีค่ะ
น้องเป้ ค่ะ น้องเป้ปกตินี่โชคลาภเข้าบ่อยไหมคะ
เข้าพรรษานี่คือจะจะไม่บ่อยแต่ถ้าออกพรรษานี่จะบ่อยค่ะจะเป็นอย่างนี้ทุกปี
อ๋อแสดงว่าออกพรรษาแล้วนะนี่
ค่ะ ออกพรรษาแล้วเขาเป้ก็ถูกทั้งไทยทั้งลาวมาค่ะ
ปกติเสี่ยงโชคทั้งอ่าฮานอยลาวด้วยใช่ไหม
ไทยลาวฮานอยฮานอยไม่เล่นค่ะ
อ๋อ
เล่นแต่ไทยกับลาว
ไทยกับลาวแต่ก็มีโชคตลอดเลยน้องเป้
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะ แต่ถ้านานๆก็จะฝันเป็นตัวเลขแม่นๆครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเจ๊ตังได้เบอร์แล้วเดี๋ยวโทรมาหา
ได้ค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
น้องเป้คงบ่ได้ฝันเลยครับเด้ออายุน้องเป้มันสามสิบแปดครับ
สามแปดจ้ะอันนี้ทะเบียนรถจ้ะสองเจ็ดกับสองห้า
อ๋อ ครับ
หมายความว่าคือเฮานี่สิเอาแนวทางของน้องเป้เพราะว่าเพิ่นเสี่ยงโชคเพิ่นถือเลขบ่อยพี่น้องงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเลขสองเจ็ดกับสองห้าเนาะ
เจ็ดกับสองห้า
ครับเพิ่นก็น่าจะโชคดีนะครับเนาะได้มา
เป็นเลขเสี่ยงโชคนะคะท่านผู้ชม
ร่ำถวายให้ปู่ย่านะครับเนาะ
ปีกายก็มานะน้องเป้ใช่ไหม
มาค่ะหนูก็ถูกปีไก่
เนาะ ครบรอบพอดีเนาะค่ะเนาะ
ครบรอบค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
แล้วก็วันที่สิบสี่เมื่อกี้หนูก็ไปรำที่ลานหลวงปู่ศิลา
ค่ะ
ได้ตัวไหนมา
แล้วก็ จับลอตเตอรี่ได้อ่าหนึ่งห้าสามหนูก็มาตัดเล่นสิบห้าแล้วก็ห้าสามสิบสาม
อ๋อครับงวดที่ผ่านมา
แล้วก็ได้สิบห้าค่ะ
เข้าสิบห้าเนาะ
ก็โชคดีไป
เข้าสิบห้า
งวดที่ผ่านมาเข้าสิบห้านะคะท่าน
นะครับนะ
แล้วก็อายุหลวงปู่เจ็ดสิบเจ็ดก็ออกลาว
ผู้ชม
ออกหวยลาว
ได้ทั้งลาวทั้งอันนี้ไทยเลยสิ
ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดอายุหลวงปู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหนูชอบสองเจ็ดกับสองห้าเป็นทะเบียนรถตัวเองก็จะตามทุกงวดค่ะ
แสดงว่าแต่ละงวดนี่จะเอาเซนใกล้ๆตัวเรานี่แหละ
ค่ะเอาใจใกล้ตัวเอาอายุเอาพศเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเป้ขอถามหน่อยตั้งแต่น้องเป้รำบวงสรวงมาน้องเป้เคยฝันเห็น
บ่อย
พ่อปู่แม่ย่าไหมช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
บ่อยตอนแรกค่ะ ตอนแรกเว็บก็ไม่ได้มาเอ่อไม่ได้มาสายทางนี้โดยตรงแต่ก่อนก็ทำงานอยู่ที่กทมอยู่กรุงเทพแล้วก็ด้วยเหตุด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เรากลับมาอยู่บ้านแล้วก็ได้มา
ค่ะ
รำบวงสรวงถวายปู่ประมาณสามปีแล้วเองเนาะก็มารู้จักกับแม่เอ็นบายศรี
ค่ะ
ก็เริ่มรำมาเรื่อยๆแรกๆก็รำยังยังไม่เป็นยังไม่รู้จักว่าการรำบวงสรวงคืออะไรจนได้ไปเรียนกับครูลิต้าดิษยะโสธรศิลป์ที่ดานาคีที่ขอนแก่นค่ะได้ไปเรียนหนึ่งวันเรียนการรำบวงสรวงการขึ้นครูอะไรต่างๆแล้วก็
ค่ะ แต่เรามีพื้นฐานรำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีพื้นฐานรำอยู่แล้วค่ะแล้วก็ได้ไปเรียนเพิ่มเติมกับครูลิต้าที่ดานาคีที่ขอนแก่น
ครับ
แล้วก็เริ่มมีงานรำมาเรื่อยๆ จากแม่เอ็นบายศรีนะคะก็จะ รู้จักกันก็เริ่มเข้ามาทาง
ก็คือ
สายพญานาคค่ะ
ปู่เคยเข้าร่างไหมครับ
ที่ว่าฝันเห็นเคยฝันเห็นปู่กับย่า
ถ้าถ้าถ้าก็ฝันค่ะฝันเป็นคนผู้หญิงกับผู้ชายใส่ชุดขาวค่ะมา
มาหาเหรอคะ
นานๆแล้วนะคะแต่ไม่ไม่ค่อยได้ฝันบ่อยค่ะแต่ช่วงออกพรรษานี้ก็จะมีฝันบ้าง
เคยเคยมาบอกโชคลาภไหมคะน้องเป้
มีบ้างค่ะก็เคยมีบ้าง
นานๆที
นานๆทีแต่ก็ไม่ได้บ่อยแต่หนูก็ไม่ได้ไปฝันบ่อยขนาดนั้นค่ะ
เก้าเจ็ดห้า เลขเลขทูปได้แล้วเหรอ
ได้กี่ตัวครับ
เก้าเจ็ดห้าเหรอ
ได้สามตัว
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าก็เข้ากับทะเบียนรถเจ็ดห้าไม่แน่นะคะเพื่อออกอีกก็ได้ค่ะ
เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเป็นเจ็ดห้าเนาะ
เจ็ดห้าค่ะ ก็ตั้งแต่รำมาก็ชีวิตก็ดีขึ้น ในทางที่ดีขึ้นนะคะ การเงินเหมือนจะมันจะขาดแต่ก็มีเข้ามาเรื่อย
ครับ
ค่ะ
ๆปกติไปก็ขายของเปิดร้านขายของที่บ้านค่ะก็จะเข้ามาทุกทาง
ผลเบิดออกเปลี่ยนไทยเบิดหรอก เอามูลคือบริ
ก็แล้วแต่คนเชื่อคนศรัทธาด้วย
บอย่างอยู่
ครับ
คนคนที่ไม่ค่อยมีโชคนี่จะทำยังไงถึงจะมีโชคฮะ
ค่ะ สวดมนต์ค่ะ
มันนอนไปยากมันโหลด
สวดมนต์
สวดมนต์แล้วถ้าทำได้ก็สวดมนต์แล้วก็ทำบุญ
เอาไปนอนคือกันนี่
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีโชคเราอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็จะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
บางคนอาจจะได้ค้าขายบางคนอาจจะได้ทางปลูกหวยรวยเงินค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ปู่จะให้ทางไหน
น้องเต้ให้สองชุดนี้ใช่ไหมสองเจ็ด
สองตัวเนี้ยค่ะเจ๊ก็จะตามทุกงวดใช่ค่ะ
สองเจ็ดกับสองห้า
เขียนเลขถูกใช่ไหม
เดี๋ยวเลขทูปก็ก็จะเอาเนาะ
เก้าเจ็ดห้าใช่ไหมนะคะ
ครับ
เย็นนี้ลาวนะคะ
ครับ
เย็นนี้หวยลาว
ก็ยังไงก็อย่าลืมเสียงเราไปด้วยเนาะ
ค่ะติดไว้ก็ดีค่ะ
ติดไว้ฮานอยกับเราด้วยก็ได้ก็พี่น้องด้วยนะคะ
เป็นตัวเลขแนวทางของเต้นะครับเด้อเพิ่นก็
สาธุ
ขอบคุณน้องเป้ค่ะ
มาล่ำถวายให้ปู่ย่านะครับที่ว่างน้ำเย็นเนาะครับเนาะ
ขอบคุณมากช่องเจตังค่ะแล้วก็ช่องที่ขอบคุณมาก
ครับบุญธรรมนำโชคนะครับ
สาธุสาธุค่ะ
ครับ
ไปที่เขามาค่ะเป็นแนวทางโชคลาภนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลขทูปนะคะ
เลขสี่โตผู้ลือ เลขสี่โต หก เก้าเจ็ดห้าหก
เก้าเจ็ดห้าเลขที่ตรง
หกคือศูนย์โมนี่บอนเบิด
เก้าเจ็ดห้า มันมีสี่ตัวใช่ไหมแม่เอ็น
เลขสี่
ขอเรื่องดีๆให้มี ด้วย ผู้ใดสวยซ้ำน้ำลายสีพืชปือทุกทีวีหวังใจให้บังเอิญมีคนทั่ว ธานี ให้มี สุขแ
เลขสี่โตผู้ลือ เลขสี่โต
ขอเรื่องดีๆให้มี ด้วย ผู้ใดสวยซ้ำน้ำลายสีพืชปือทุกทีวีหวังใจให้บังเอิญมีคนทั่วธานีให้มีสุขแม่มือใหม่ สุขใจให้ล้นเลือนทำสิ่งใดให้ทุกลาบเลือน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 เกิดขึ้นกับปาฏิหาริย์ความต้องการตามคนขับ ให้สุขใจได้ขาดเธอ เพื่อบารมีองค์แม่ บายสี
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของน้องเป้เด้อครับเด้อ น้องเป้เพิ่นก็ได้มาล่ำถวายปู่ย่าวังน้ำเย็นนะครับ
ด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์แม่บายศรี
เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากเป็นแนวทางนะครับประจำงวดวันที่หนึ่ง
ให้ลูกมีความสุขเกษมสันต์
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ร่ำรวยทรัพย์มีเงินทองชั่วนิรันดร์
ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับตัวเลขของน้องเป้ก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัว
ตราบชีวันให้ปกป้องคุ้มครองเอ่ย